ตอนนี้จะเดินขึ้นมาด้านบนของวิหารนะครับ ซึ่งผมก็ดูไม่ออกนะครับว่า เป็น เรื่อง ในวรรณคดีหรือเป็นภาพเหมือน หรืออย่างไรนะครับ มองสุดลูกหูลูกตานะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น รูปหล่อของหลวงปู่นะครับ ด้านบน สุดลูกหูลูกตานะครับ บรรยากาศ สวยมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตื่นขึ้นมารับอากาศ สดชื่นนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับ แต่ตื่นเช้ามานี่ก็ยัง ยังตกอยู่นะครับ ยังปล่อยๆอยู่ ยังยังยังไม่หายนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมง ก็ยังครึ้มอยู่นะครับ ถือว่าสายนะครับ ก็ไม่ถึงกับเช้ามาก ก็ไม่ถึงกับสายมาก เจ็ดโมงนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาสวัสดีตอนเช้านะครับ หลังจากที่เดินทางจาก ที่ทำงานนะครับ มาถึงบ้านนะครับ ถึงจังหวัดชัยภูมิก็ เมื่อวานนี้ บ่ายสองนะครับ บ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสาม เพราะว่าผม มาเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบ แล้วก็แวะ ไหว้หลวงพ่อนะครับ ไหว้หลวงปู่คูณนะครับ วัดบ้านไร่ เพราะว่าเป็นทางผ่านที่ผมต้องวิ่งผ่านอำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปกราบหลวงพ่อ แล้วก็ถือโอกาส นำภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ที่วัดมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางเมื่อวานนี้นะครับ บรรยากาศถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนี้เป็น มอเตอร์เวย์นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงาม วันนี้บ่าวเอกนำบรรยากาศการเดินทางมาฝากกันนะครับ วันนี้รถโล่งครับ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ถนนโล่งนะครับ ใครเดินทางช่วงวันปกติก็รถไม่ติด เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศ ลำตะคองนะครับ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับไม่แดด ผมเดินทางออกมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ถึงตรงนี้ลำตะคองก็ แปดไม่ถึงแปดโมงนะครับเจ็ดโมง ห้าสิบห้านาที บรรยากาศสวยๆนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับหลายๆท่าน ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับ ถึงวัดบ้านไร่นะครับวัดหลวงปู่คูณนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะมีจุดคัดกรองนะครับคัดกรองโควิดครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ ไหว้พระนะครับไหว้หลวงปู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะเคยมา ครั้งแรกนะครับ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับ วันนี้มีโอกาส มีโอกาสเดินทางมา ก็เลยพา ท่านนะครับ มาแวะชมแวะไหว้หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนกันเลยนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาด้านบนของวิหารนะครับ ลมแรงมากนะครับ ตอนนี้ลมเย็นมากเลย สังเกตดู ผมของน้องหมูนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้มีโอกาสมา วัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ วันนี้นะถือโอกาสแวะมากราบหลวงปู่นะครับ เพราะว่า ก็ผ่านบ่อยนะครับ เพราะว่าผมเดินทางกลับชัยภูมิก็วิ่งผ่านเส้นอำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็ผ่าน บ่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสแวะเข้ามา เพราะว่า เวลาไม่พอครับบางทีก็กลับค่ำมากบางทีก็ดึกนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ มาถึงตรงนี้ประมาณสักสิบไม่ถึงสิบโมงครับเก้าโมงกว่าๆ ก็เลยถือโอกาสมา แวะพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศความสวยงามของวัดบ้านไร่นะครับเพราะหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับวันนี้ บ่าวเอกนะครับถือโอกาส นำทุกท่านมาชมความสวยงามของวัดบ้านไร่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างในกันนะครับ นี่ สวยงามจริงๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา เริ่ม มีบ้างแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ถือว่ายัง ยังไม่สายมากนะครับเพราะว่า ตอนนี้สิบโมงพอดีครับ อันนี้ขึ้นมาบนวิหารครับ เป็นวิหาร อันนี้บูชาแล้วก็ไปวางไว้นู่นใช่ไหมครับ
บูชาตามกำลังศรัทธาจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อ
นี่เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
ชมด้านในก่อนค่ะ
สองชุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้น้องปุ๋ยด้วยชุดหนึ่ง
เชิญเข้าชมด้านในก่อนค่ะ
เดี๋ยวเรา มา กราบหลวงพ่อก่อนนะครับ ยืนยืนว่าอ่าให้ยืน ให้ยืนไหว้ ตอนนี้ให้ยืนไหว้หลวงพ่อนะครับ นี่น้องปุ๋ยนะครับ อันนี้จะเป็นวิหาร ชื่อวิหารว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเป็นวิหาร วิหารเทพวิทยาคมนะครับ อันนี้ สำหรับใครจะมาก็ มีสามชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปดูด้านบนด้วยนะครับ
ไปข้างบนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวชมข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้ก็จะเป็นรูป ของหลวงปู่นะครับ ที่รวบรวมไว้ ให้กับ ลูกหลานได้ดูนะครับ ข้างบนก็จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปดูชั้นสองว่ามีอะไรบ้างนะครับไหนๆก็มาแล้ว เพราะว่าโอกาสที่จะมาไม่ใช่ว่าจะมากันบ่อยๆนะครับ ผมอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ในชีวิตที่มีโอกาส มาวัดบ้านไร่ครับ อันนี้ก็ทางเดินขึ้นไปวิหารครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพเขียนฝาผนังนะครับ วันนี้คนยังไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะเงียบๆหน่อย ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอะไรให้ฟังนะครับ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศไปแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้ด้าน ภาพวาดต่างๆนะครับ อันนี้ถ้ามองจากด้านนี้ลงไปนะครับ ก็จะเป็น ห้องโถงเมื่อสักครู่ครับ ที่ผมได้พาทุกท่าน ไปไหว้หลวงปู่นะครับ ทางเดินขึ้นมาก็จะมีรูปวาดนะครับ เป็น เรียกว่าภาพวาด ที่มีความ สวยงามนะครับ ซึ่งผมก็ใช้คำไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วย คือตลอดทางเดินขึ้นนะครับ ก็จะมี ภาพวาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพปริศนาธรรม เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับ ภาพวาด ซึ่งผมก็ดูไม่ออกนะครับ <laughs> ว่า เป็น เรื่อง ในวรรณคดีหรือเป็นภาพเหมือน หรืออย่างไรนะครับ แต่ก็มีรูปเทวดามีนางฟ้านะครับ ก็มี หรือว่าเป็น ผู้มีชื่อเสียงนะครับ ดูจากหน้าตาก็ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับ บางท่านผมก็ไม่รู้จักนะครับ ก็พาชม บรรยากาศครับ ก็เดินไปเรื่อยครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนทางลาดนะครับ คนพิการหรือว่าคนที่นั่งวีลแชร์ คนเฒ่าคนแก่เดินได้นะครับ เพราะว่า ก็จะมีราวจับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดที่สามารถ เข็นให้คนที่นั่งวีลแชร์สามารถขึ้นมาได้นะครับ ไม่ได้เป็นขั้นบันไดเป็นทางลาดนะครับ ตรงนี้เราก็วนขึ้นมาเรื่อยๆเกือบจะสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ มีภาพวาดฝาผนังตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เดินมาสักพักเริ่มรู้สึกว่าขาเริ่มจะไม่มีแรงแล้วครับ <laughs> ขออนุญาตเอาผ้าออกครับ เริ่มหายใจไม่ค่อยสะดวก นี่มันเป็นเหมือนทางอุโมงค์เล็กๆไปนะครับ ก็เหมือนว่าเรา เห็นแสงสว่างหรือว่าเห็นแสงธรรมนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นชั้นไหนครับเนี่ย ตรงนี้เป็นชั้นสองนะครับที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักพักใหญ่ๆสักครู่นี้นะครับเป็นชั้นสองนะครับ เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เป็นชั้นสอง ซึ่งก็จะรวบรวมนะครับเป็น ผมก็พูดไม่ถูกจะเรียกว่าอะไรดี ก็ท่านผู้ชมก็ใครทราบก็ บอกผมด้วยนะครับเพราะว่า หลวงปู่ท่านมี เรียกว่า เยอะมากนะครับในเรื่องของ ประวัติของหลวงปู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าคืออะไร ผมก็ยังไม่เคยมานะ ตรงนี้มีลิฟต์ด้วยนะครับเฉพาะคนพิการมีลิฟต์ขึ้นมานะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะเดินรอบดูนะครับ เป็นชั้นสองนะครับที่เราเดินมาสักครู่นี้พักใหญ่ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนอีกครับ นี่ขึ้นไปชั้นสามนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสามกัน ชั้นสามนะครับเห็นแสงสว่างนะครับชั้นสาม โอ้พอขึ้นมาด้านบนนี่ลม ลมวูบเลยครับถือว่าเย็นฉ่ำมากเลย ลมภายนอกเข้ามา สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นชั้นสามนะครับของ วิหารหลวงปู่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างบนขึ้นได้ไหมครับนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่า อันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะชั้นที่สี่ค่ะเป็นชั้นดาดฟ้า
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะครับ ไปดูว่า วิวด้านบนนะครับ มองจากข้างล่างเนี่ย จะสวยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราดูจากข้างล่างขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะดูจากด้านบนนะครับว่า สวยแค่ไหน อันนี้คือชั้นสี่นะครับ ชั้นสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ รอบนอกนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับที่เดินขึ้นมา มองสุดลูกหูลูกตานะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น รูปหล่อของหลวงปู่นะครับยืนอยู่ด้านบน นั่งปุ๋ยนั่งกันแล้วครับ <laughs> เหนื่อย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศ แต่ขึ้นว่าข้างบนนี้จะแดดนิดนึงนะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตานะครับ บรรยากาศ สวยมากครับ ถ้าใครที่ยังไม่มาก็ขอเชิญนะครับ ขอแนะนำให้มา ขอแนะนำให้มานะครับ มาชมบรรยากาศมาไหว้หลวงปู่นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ที่มีโอกาสมา ทั้งๆที่ผมก็ผ่านบ่อยนะครับ กลับบ้านทุกครั้งก็ผ่านทุกครั้ง แต่ไม่มีโอกาสแวะมา วันนี้ มีโอกาสแวะมานะครับ มาไหว้หลวงปู่ แล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของวัดบ้านไร่ วัดหลวงปู่คูณนะครับ นี่น้องปุ๋ยกำลังเก็บภาพบรรยากาศอยู่นะครับ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ฝั่งนู้นจะเป็นหนองบัวหนองน้ำแล้วก็น่าจะเป็นบัวแดงนะครับ อยู่ฝั่งนู้นน่าจะเป็นบัวแดง ถ้าบัวออกดอกเนี่ยผมว่าน่าจะสวยมากนะครับ มองจากด้านบนลงไปเนี่ย น้ำก็เป็นสี เขียวนะครับ เขียวเขียวอมออกฟ้าครับ ไม่ใช่สีเหลืองครับ สีเขียวฟ้าแล้วก็ ถ้าบัวออกดอกเนี่ยก็จะ แจมไปด้วยสีออกชมพูนะครับ จะสวยมากเลย แต่ตอนนี้บัวไม่ได้ออกดอกนะครับ ผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นบัวแดงหรือบัวขาวนะครับจากด้านบนลงไป ให้ชมบรรยากาศโน้นมองสุดลูกหูลูกตานะครับ สวยมากนะครับ ถ้ามองไปฝั่งโน้นก็จะเป็นอำเภอด่านขุนทดนะครับ ฝั่งโน้น อันนี้คือชั้นสุดท้ายชั้นสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับบรรยากาศสวยจริงๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ขึ้นมาชมบรรยากาศ แต่ถ้าเป็นบรรยากาศกลางคืนผมไม่แน่ใจว่า ทางวัดจะให้ขึ้นได้หรือเปล่าครับ ถ้าเป็นบรรยากาศกลางคืนเนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็คือ จะมีแสงไฟนะครับ แสงไฟของบ้านเรือนหรือว่าแสงไฟของพื้นที่ต่างๆ ก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะครับ นะครับ ให้ชมบรรยากาศอีกรอบนะครับ นี้ อันนี้รูปหล่อหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวมีชมบรรยากาศสวยๆแล้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวลงไปดูมีชั้นใต้ดินอีกเดี๋ยวเราลงไปดูชั้นใต้ดินนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลงมาชั้นใต้บาดาลนะครับ หรือว่าชั้นใต้ดินของวิหารนะครับ เป็นชั้น ชั้นล่างสุดๆนะครับ อันนี้น้องปุ๋ยลงไปก่อนแล้วนะครับ เราไปดูว่า อันนี้ดูนะครับ อันนี้คือชั้น ชั้นใต้ดินนะครับ หรือว่า ป้ายข้างบนเขียนบอกว่าชั้น ใต้บาดาล นี่ก็จะประดับ ไปด้วยรูปวาดนะครับ รูปวาดศิลปะ ภาพวาดต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปวาดของ เทพนะครับ ไม่ใช่วาดนะครับ น่าจะเป็น ติดลายติด ติดเป็นเพชรเป็นกระเบื้องครับ ผมก็เรียกไม่ถูก หรือเป็นโมสเตตเรียกโมเตต ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ หรือว่าเป็นใจกลางของชั้นบาดาลนะครับ ชั้นใต้บาดาล ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดครับ ภาพวาดเมืองใต้บาดาล นะครับ ความสวยงามของ ชั้นใต้บาดาลนะครับ ผมก็บรรยายไม่เป็นนะครับต้องขออภัยด้วย ก็เอาว่าเอาเป็นความสวยงามนะครับบรรยายไปในตัวแล้วกัน บอกได้ก็ว่านี่คือความสวยงามนะครับของวิหารหลวงพ่อคูณนะครับ ตอนนี้ผม ก็ลงมาจากด้านบนแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ลงมาข้างล่างเพราะว่าได้เวลาแล้วจะกลับแล้วนะครับก็คือจะเดินทางต่อ ก็หลังจากที่พาทุกท่านนะครับได้ชม บรรยากาศของ วัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับก็คือที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็จะเป็น วิหาร วิทยาคมนะครับของ หลวงปู่คูณนะครับหลวงพ่อคูณที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็บรรยากาศด้านบนที่ผมได้ถ่ายให้ดูนั้นสวยมากนะครับ สวยมากนะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสก็ ลองมาดูนะครับลองมา ไหว้หลวงพ่อแล้วก็มาดูบรรยากาศความสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อ่าสายๆมาแดดนะครับ ถือว่าแดดจะส่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดลงครับทางลงของวิหารนะครับ ถ้ามองมาจากด้านล่างนี่ จะสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ดูจากภาพที่ผมถ่ายนี่อาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าท่านได้มาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองเนี่ย จะสวยมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ลมพัด <laughs> ลมพัดหัวล้านครับวิวว่อนเลยวันนี้ ครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะครับมาค่อนข้างเยอะละน้องปุ๋ยก็รออยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับวันนี้ นะครับเราจะปิดคลิปกันยังไงดีอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบ่าวเอกนะครับก็ไม่ได้พามาซ่อมนะครับแต่ว่าวันนี้บ่าวเอกเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็เลยถือโอกาสแวะพามาไหว้พระนะครับมาไหว้หลวงปู่คูณมาเที่ยวชมวัดบ้านไร่นะครับสำหรับใครที่มีโอกาสแวะมาทางนี้ก็ อย่าลืมนะครับผ่านมาไหว้หลวงปู่นะครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวเอกนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ